สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ พี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพ ตลอดจนผู้ติดตามเพจสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับ <coughs> ที่เห็นอยู่นี่ก็คือผักกวางตุ้งหรือผักกระจ้อนนั่นเองนะครับ พี่น้อง หันมาทางพี้ก็เป็นผักคะน้า ผักกระจ้อนนะครับ พู้นไปก็เป็นผักคะน้าเนาะนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าคืองามแท้ คือใส่ปุ๋ยแบบใดคือคักแท้ คือขึ้นแท้ ตอนเมื่อคลิปก่อนๆ เบิ่งบ่คือติดดินแอดแลดอยู่ซั่นนะครับ อ่ะนะครับ มันจะต้องมีความรู้ความเข้าใจละในการใส่ปุ๋ยนะครับ กับพืชกับผักนะครับ มื้อนี้ก็เลยจะมาให้สาระกับพี่น้องเกี่ยวกับการพินิจพิเคราะห์ก่อนจะใส่ปุ๋ย ก่อนสิใส่ปุ๋ยเฮาต้องคำนึงถึงหยังแน่นะครับ หมายถึงว่ายังบ่ทันใส่เด้อ ก่อนที่จะใส่ว่าเถาะเนาะ ใส่คืออยากใส่ปุ๋ยเลยว่า <laughs> เฮาสิคิดจั่งใดแน่นะครับ อันแรกนะครับ สิ่งที่เฮาจะต้องมีก็คือ หนึ่ง รู้เรื่องปุ๋ยนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับปุ๋ย บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหยังก็แล้วแต่ล่ะ เฮาต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปุ๋ยนั้นๆ <coughs> ถ้าเป็นปุ๋ยเคมี เฮาก็จะต้องรู้ว่าสูตรนี้เขาใส่ช่วงใด เขาใส่บำรุงหยัง บำรุงพืชแบบใด เช่น ถ้าอยากจะบำรุงใบ เฮาปลูกผักนี่ เฮาบ่เน้นเอาหมากเอาผลดอก เฮาอยากได้ผักกินใบงามๆ เจ้งเพ่งจั่งซี้ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะ เฮาจะใส่สูตรใดนะครับ เช่น ถ้าเป็นปุ๋ยเคมี เฮาก็อาจจะใส่สูตรที่ตัวหนาสูงๆ ไนโตรเจนนะครับพี่น้อง เช่น 4600 2100 1500 นะครับ ใส่เข้าไปใบเขาก็จะงาม หรือถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะครับ เฮาก็จะต้องเข้าใจว่าถ้าหากเฮาปลูกผัก เอาใบ อยากให้ใบงามเจ้งเพ่งจั่งซี้ล่ะนี่ ขึ้นเร็วงามเร็วนี่ เฮาจะต้องรู้นะครับ โดยจำสูตรง่ายๆ ที่เคยท่องกันมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย <coughs> ตั้งแต่ครูสอน ขี้หมูบำรุงหัว ขี้วัวบำรุงใบ ขี้ไก่บำรุงผลนะครับ ปุ๋ยหมักจากขี้หมูนี่ อาจจะช่วยให้หัวงาม บ่ว่าจะเป็นมันเทศ มันแก้ว เผือก แครอทนะครับ ขี้วัวบำรุงใบนะครับ เนี่ย ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักกระจ้อน ผักชี ผักหยังก็แล้วแต่ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักจากขี้งัวจะเฮ็ดให้ใบงาม คือแปลงนี้นะใส่ปุ๋ยหมักมูลวัวนะครับพี่น้อง ใส่ขี้งัวกับฟางข้าวหมักใส่กันแล้วก็ใส่นะครับ ขี้ไก่บำรุงผลมันนี่เป็นหยังจั่งบำรุงผลติ ขี้ไก่เนี่ยมันจะมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับพี่น้องนะครับ สูงนะครับ ไอ้เจ้าฟอสฟอรัสเนี่ยกระตุ้นการแตกตาแตกดอก บำรุงช่วงติดหมากติดดอกเนี่ย ติดหมากติดดอกอ่อนๆ นี่นะครับ โพแทสเซียมก็หลังจากหมากเริ่มใหญ่ขึ้นมา เริ่มสะสมแป้งสะสมน้ำตาล ก็เฮ็ดให้รสหวานนะครับพี่น้อง <coughs> นี่ต้องเข้าใจสูตรปุ๋ยเด้นะ อันแรกนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยอันใดบำรุงอันใด ปุ๋ยตัวใดบำรุงแบบใดนะครับ ช่วงใดนะครับ <coughs> นอกจากฮู้ปุ๋ยแล้วบัดนี้ต่อมาก็ต้องมีการ วิเคราะห์พืชบัดนี้ว่าพืชเฮานะครับ เฮาปลูกมาเนี่ย เฮาต้องการหยัง มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับตัวแรกนั่นแหละ เช่น ถ้าต้องการใบ ถ้าเฮาปลูกเพื่อหวังกินใบ เช่น พืชผักนี่ เฮาจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรนี้ ถ้าเฮาปลูกอยากได้ต้นได้ผล ได้หมากได้ผล เฮาก็ต้องใส่ไปสูตรนี้ หรือช่วงที่พืชเฮายังน้อยเนี่ย เฮาใส่สูตรใดนอ พืชน้อย พืชใหญ่ ช่วงปลูกแรกๆ กับช่วงกำลังเจริญเติบโต กับช่วงติดหมากติดผล มันต้องการปุ๋ยบ่คือกันเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าปุ๋ยตัวเดียวจบเนี่ยนะครับ โดยในกรณีที่ปลูกเพื่อเอาหมากเอาผลเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นพืชอายุสั้น เช่นพวกผักพวกหยังนี่ สูตรเดียวจบคือกันนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหมักมูลงัวจบ ยูเรียจบ เพราะว่าอายุแค่ 30-40 มื้อนี่ก็ตัดขายแล้ว ตัดกินแล้วจั่งซี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพืชผักที่อายุยืนเหมือนเช่น พวกหมากพร้าว หมากฮุ่ง หมากม่วงนะครับ ที่เฮาปลูกเพื่อหวังหมากหวังผลในช่วงยาวๆ ในระยะยาวๆเนี่ยครับ ช่วงแรกนี่นะครับพี่น้องนะครับ พืชช่วงแรกเขาจะต้องการไนโตรเจนหลายนะครับ <coughs> ช่วงที่ตั้งตัว ช่วงที่ลงดินใหม่นี่นะครับ อาจจะเป็นขี้งัวนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใส่นะครับ หรือว่าซั่นก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้อง ช่วงที่พืชใหญ่ขึ้นมาช่วงหนึ่งมา ระยะกำลังเจริญเติบโต แตกกิ่งแตกก้านก็อาจจะต้องการธาตุฟอสฟอรัสมาเสริม เพื่อกระตุ้นการแตกราก แตกง่า แตกก้านนะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยสูตร 15 15 16 16 ก็ว่าไปนะครับพี่น้อง จนกระทั่งเขาเจริญเติบโต พร้อมจะติดหมากติดผล มันต่อไปก็จะมาเป็นปุ๋ยสูตรที่จะบำรุงกระตุ้นการแตกดอกแตกตา บำรุงหมากบำรุงผลก็อาจจะเป็นพวก 13 13 21 8 24 24 จั่งซี้นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าตั้งแต่ปลูกจนฮอดเก็บขายสูตรเดียวตลอดเด้ ในกรณีที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับ แต่ผักนี่บ่มีปัญหานะครับ นี่คือต้องเข้าใจพืชนะครับพี่น้อง อันที่สามนะครับ อันแรกเข้าใจปุ๋ย อันที่สองเข้าใจพืช อันที่สามนี่ต้องเข้าใจดิน ดินที่เขาจะใส่ปุ๋ยนี่นะครับ มันบ่แม่นว่าจะได้ผลทุกปุ๋ยไปนะครับพี่น้อง ปลูกคือกันนะครับ ผักอันเดียวกัน ปลูกลงดินเดียวกัน แต่หากคนละที่ ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกัน อาจจะงามบ่เท่ากัน เนื่องจากว่าสภาพดินนะครับพี่น้อง ต้องเข้าใจว่าดินกรด ดินด่าง ดินพอดี ดินร่วน ดินเหนียว ดินทราย ดินแน่น ดินทึบ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ว่าเขาจะต้องใส่ปุ๋ยจั่งใดนะครับ นี่เอิ้นว่าการเข้าใจดินนะครับพี่น้อง <coughs> อันสุดท้ายบัดนี้นั่นก็คือความชื้นในดิน มีดินเราต้องมีความชื้น แห้งไงกุ่นๆ ใส่ปุ๋ยบ่ได้ผลเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปุ๋ยมันไปกับน้ำนะครับ ถ้ามีความชื้นมีน้ำมันก็จะละลายปุ๋ย บ่ว่าจะเป็นทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละ ต้องการความชื้นเบิดนะครับ ถ้ามีน้ำมีใน หดน้ำได้พอ น้ำพอ ความชื้นพอนะครับ ใส่ปุ๋ยมันก็จะได้ผลนะครับ การละลายของปุ๋ยละลายธาตุอาหารก็ดีนะครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็คือหลักการวินิจวิเคราะห์ก่อนจะใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง เราต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ หนึ่ง ฮู้เรื่องปุ๋ย สอง ฮู้เรื่องพืช สาม ฮู้เรื่องดิน สี่ นะครับ ความชื้นในดิน อันที่ห้านะครับ อันที่ห้าเนี่ยอาจจะบ่เกี่ยวกับดินกับเดือนกับพืช ต้องฮู้ภาวะตลาดในกรณีที่เฮาเฮ็ดเพื่อการค้าเพื่อการขาย ต้องฮู้ว่าช่วงนี้ตลาดต้องการหยัง ช่วงนี้อันใดราคาดีราคาบ่ดี ก็คือติดตามข่าวสารเกี่ยวกับราคาพืชผลนั่นเองเนาะนะครับ <coughs> บอกพี่บอกน้อง แต่ถ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบชาวทุ่งกับยายแก้วนี่ก็บ่ได้ยากเรื่องราคาแล้ว 0 บาทก็บ่ได้เป็นหยัง เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินเนาะนะครับ ครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดหลายนะครับ การตลาดก็จะมีความสำคัญแล้วบัดนี้นะครับ พี่น้อง เฮาต้องเว้าง่ายคือถ้าปลูกเป็นก็ต้องขายเป็นเนาะนะครับ ขายเป็น ฮู้ภาวะตลาด การลงทุน การใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดกินธรรมดา เฮาบ่ได้หวังผลในการค้าการขาย เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปทุ่มเทอิหยังหลาย ปุ๋ยสอบละ 2,000 3,000 ก็บ่จำเป็นต้องเอามาใส่ดอกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซื่อๆ นะครับ กับถ้าหากราคาบ่ดี แต่พี่น้องไปทุ่มทุนใส่คักนี่ก็ถือว่าเจ๊งคือกันเนี่ย <laughs> นะครับ ฉะนั้นต้องเบิ่งภาวะตลาดนำเนาะนะครับ นี่คือหลักการต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกพืชนะครับ ที่ชาวทุ่งนำมาฝากพี่ฝากน้อง อ่ะ ก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่ง ผู้บางคนอาจจะบอกว่าใส่ไปแล้วคือบ่งามเนาะ ใส่ไปแล้วคือจั่งซั้นซี้ ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวกับที่ชาวทุ่งว่ามานี่ละ หนึ่ง อาจจะใส่ปุ๋ยบ่ถูก จักมันพืชมันต้องการปุ๋ยจั่งใดไม่รู้ละ ว่าแต่มีหยังใกล้มือฟาดใส่ก่อนเลยจั่งซี้นะครับ อันนี้ต้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ ลางเทื่อใส่ไปแล้วอาจจะบ่ได้ผล อาจจะเป็นการสูญเปล่า ถิ่มซื่อๆ ก็มีนะครับ <coughs> วินิจดิน ลางเทื่อปุ๋ยดีนะครับ ปุ๋ยดี แต่ว่าดินบ่ให้นะครับ สภาพดินบ่ให้ กรดจัด เค็มจัด ดินปนเปื้อนมั่งละ แน่นทึบมั่งละ ขุดปังๆ สินะครับ ก็อันใส่ปุ๋ยอาจจะบ่ได้ผลนะครับ พืชอาจจะบ่เจริญเติบโตดีนะครับ <coughs> พืชดี ดินดี แต่น้ำบ่มีหดบัดนี้ <laughs> นะครับ ปลูกแล้ว 3 มื้อจะได้หดเทื่อนึงนี่ แข็งแรงจังซี่ก็บ่ได้ผลนะครับ มันจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ ปุ๋ย ดิน พืช ความชื้นนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โรคแมลงนะครับ บ่มีรบกวน ก็เป็นปัจจัยหนึ่งคือกันนะครับ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวได้หมัก กำลังหมักปุ๋ยไว้ มีปุ๋ยมูลเป็ด ปุ๋ยมูลไก่ ปุ๋ยมูลวัวนะครับ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ถ้าอยากจะได้ปุ๋ยไปใส่ผักใส่หยังงามๆ คือจั่งซี้ ก็มาติดต่อได้ที่ไอรินมินิมาร์ทเนาะนะครับ ปันกันไปใส่นะครับ อาจจะได้เป็น 4-5 ตันก็คงสิบ่มี สอบหนึ่งสองสอบ ใส่ผักใส่หญ้าพอได้อยู่ได้กินนี่ ก็พอได้มีปันกันนะครับ ยายแก้ว <coughs> เฮ็ดปุ๋ยไว้เนาะนี่ ปุ๋ยหมักมูลไก่ มูลเป็ด <coughs> นะครับ ใส่แล้วก็งามเสียละ ประชาสัมพันธ์กันไป มีของดีปันกันใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับผม